มาฟังเรื่องแปลกๆครับเรื่องนี้คุณวันดี เล่าให้ฟัง คุณวันดีนี่แกเป็นคนไม่เชื่อเรื่องวิญญาณทั้งหลายผีสางอะไรไม่เชื่อ แม้ใครจะมาเล่าให้ฟังยังไง แต่พอแกได้ประสบเข้าจริงๆกับตัวแกเองถึงได้เชื่อแล้วก็เข้าใจ ว่าชีวิต ของแกที่ได้มีอันเป็นไปต้องลำบากมาจนทุกวันนี้ อาจจะเกิดมาจากเรื่องผีที่ทำให้ครอบครัวของแกต้องมีอันเป็นไป แม้จะฟังดูเหมือนนิยายแต่ว่าแกรับรองว่าที่แกเล่าเนี่ยเป็นเรื่องจริงเกิดขึ้นกับครอบครัวแก เมื่อประมาณยี่สิบปีก่อนนั้น แกได้แต่งงานอยู่กินกับสามีสามีชื่อนายศิลป์ หลังจากแต่งงานแล้วสองคนก็ช่วยกันทำมาหากินโดยนายศิลป์นี่ยึดอาชีพตัดยางพารา รับจ้างตัดยางของเฒ่าแก่ที่จังหวัดภูเก็ต ส่วนตัวคุณวันดีก็ช่วยทำงานบ้านแล้วก็ ไปช่วยเก็บน้ำยางให้บ้าง อยู่กันมาจนมีลูกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง ที่ใกล้ๆสวนยางที่ รับจ้างเขาตัดอยู่เนี่ยมีบ้านอยู่หลังหนึ่งเป็นบ้านไม้เก่าๆชั้นเดียวเขาสร้างไว้ให้คนงานอยู่ แต่ว่าตอนนั้นไม่มีคนงานอยู่เลยเขาก็ปิดว่างไว้เฉยๆทีนี้สองคนผัวเมียก็ปรึกษากันว่าจะลองถามเช่าเขาเพื่อเปิดขายของเล็กๆน้อยๆดู เพราะเห็นว่าแถวนั้นก็ไม่มีร้านค้าขายเลยจะซื้ออะไรสักนิดสักหน่อยก็ต้องเดินไปไกลเป็นกิโลเมตร ก็ปรึกษากันบอกพี่ศิลป์บ้านนั้นเขาปิดอยู่เฉยๆเราลองไปถามขอเช่าเขาดูซิเขาคงจะให้เช่ามั้ง ตกลงก็ไปพูดกับเจ้าของบ้านขอเช่าเขาก็ให้เช่าเขาเอาค่าเช่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเดือนเสร็จแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ คุณวันดีก็ทดลองไปซื้อของมาขายปรากฏว่าขายได้แล้วก็ขายดีมาก ของที่ขายก็มีน้ำชากาแฟแล้วก็ของใช้จิปาถะ โดยเฉพาะน้ำชากาแฟนี่ขายดีมากเพราะว่าคนภูเก็ตเขามีอาชีพกรีดยางเขาต้องลุกขึ้นไปกรีดยางกันตั้งแต่ตีสี่ตีห้าก็เลยชอบดื่มกาแฟ เพราะเขาว่ามันทำให้ไม่ง่วง เขาก็เลยมาซื้อกาแฟกันตั้งแต่หัวรุ่งตีสี่ตีห้ารวมทั้งขนมทุกอย่างเข้าไปกินในสวน ส่วนนายศิลป์ก็ยังคงกรีดยางตามปกติพอแปดโมงเช้าหลังจากที่ทำธุระส่วนตัวเสร็จทุกอย่างก็จะมาช่วยทางบ้าน ก็ค้าขายกันมาหลายปีจนพอจะมีเงินเก็บบ้างก็คิดกันว่าจะหาซื้อที่ปลูกบ้านเป็นของตัวเองสักแห่ง นายศิลป์ก็เป็นคนขยันรักลูกรักเมียนิสัยดีมากเที่ยวก็ไม่เที่ยวเหล้าบุหรี่การพนันไม่ยุ่งทั้งนั้น เงินค่าช่างยางที่เฒ่าแก่คิดให้ก็จะเอามาให้คุณวันดีหมด คุณวันดีก็นำไปฝากธนาคารไว้ ไม่นานก็ได้ซื้อที่ดินแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ไม่ไกลจากที่เช่าอยู่เท่าไหร่นัก ที่นั่นเป็นป่าอยู่ติดถนน ด้านหลังเป็นที่นาเนื้อที่ประมาณสักสี่ไร่กว่าๆ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่แพงเหมือนกับเดี๋ยวนี้เขาขายเพียงแค่ หกพัน บาทเท่านั้นเอง หลังจากที่ซื้อที่ได้สักสองปี ก็คิดกันว่าจะรวบรวมเงินปลูกบ้านขึ้นสักหลังเพื่อจะได้เข้าไปขายของอยู่ในบ้านเราเองไม่ต้องเช่าเขาอีกต่อไป ทั้งสองคนก็ไปให้หมอดูวันดีๆให้ หมอคนนั้นเป็นหมอไสยศาสตร์เขาเก่งในทางนั่งทางในทุกอย่าง เป็นที่เชื่อถือของคนในละแวกนั้น เขาก็บอกว่าเออที่นี่ไม่ค่อยดีนะเป็นที่ทางเดินของพวกชิน ชินก็คือสิ่งอาถรรพ์ลี้ลับอยู่ในทะเล มันเป็นที่ทางเดินของพวกชินเป็นทางผ่านมีทางน้ำไหลผ่านนี่เขาว่าไม่ดี อ่าโบราณเขาห้ามไม่มีใครเขานิยมปลูกบ้านกันหรอก คุณวันดีไม่เชื่อเรื่องโบราณโบราณ เขาตั้งใจว่าจะปลูกก็ต้องปลูกให้ได้ ซึ่งความจริงแกก็เคยเห็นเมื่อก่อนที่แกจะมาซื้อที่ตรงนี้เขามักจะเอาของ ที่เซ่นไหว้ภูตผีปีศาจมาวางหรือว่าแขวนไว้เต็มบริเวณนั้น พอเขาสะเดาะเคราะห์เขาก็จะตัดเล็บตัดผมเอามาทิ้งในที่นั้น คุณวันดีก็เคยถามคนแถวนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าอย่าซื้อเลยที่ตรงนั้นน่ะมันไม่ดี เป็นที่ที่เขาเอาของมาวางให้พวกภูตผีกินแล้วก็เป็นที่น้ำไหลผ่าน อ่า เขาถือว่ามันเป็นทางผีเดินถึงปลูกอยู่ก็อยู่ไม่ได้มันขวางทางผี แต่คุณวันดีก็ยังตั้งใจว่าจะปลูกให้ได้ แกก็ว่าจ้างให้ช่างเขามาดูมาวางผัง เสร็จแล้วก็ซื้อดินมาถมจนสูงเสมอกับถนน ช่างก็ขุดหลุมตอกเข็มเทคานหล่อเสาเริ่มสร้าง จนในที่สุดแกก็สร้างจนสำเร็จภายในเวลาไม่กี่เดือน พอเสร็จ แกก็นิมนต์พระมาสวดทำบุญก่อนที่จะย้ายเข้าไปอยู่ หลังจากเสร็จเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ย้ายเข้า แล้วก็ไปขายของตามปกติอ่าเอาของเข้ามาขายในบ้านเต็มไปหมด ของก็ขายดีมากๆจนแกทำคนเดียวไม่ค่อยไหว แล้วตอนนั้นคุณวันดีท้องลูกชายคนเล็กด้วยแพ้ท้องมากก็เลยจ้างเด็กสาวๆมาช่วยงานคนหนึ่งชื่อนิด แล้วไม่นานคุณวันดีก็คลอดลูกชายออกมา นายศิลป์ก็ยังคงไปกรีดยางตอนกลางคืนอยู่เหมือนเดิม แกก็ได้ทำขนมมากขึ้นเพราะว่าได้นิดมาช่วย ต้องลุกขึ้นตั้งแต่ตีสี่นึ่งข้าวเหนียวทำขนมทุกอย่างแล้วก็ต้มน้ำร้อนไว้ชงน้ำชา ตอนนั้นลูกชายอายุได้เจ็ดเดือน มีอยู่คืนหนึ่งหลังจากที่นายศิลป์ลุกขึ้นจะไปกรีดยาง เขาก็เรียกให้ คุณวันดีเนี่ยไปปิดประตูอย่างเงี้ยเป็นประจำเหมือนกับเช่นเคย เออปิดประตูซะพอไปแล้วนะเสร็จแล้วเขาก็ขี่รถออกไป พอนายศิลป์ไปแล้ววันดีก็เข้าห้องนอนนะ ปิดประตูใส่กลอน แล้วก็ไปนอนอยู่สักพักเสร็จแล้วมันก็กำลังเคลิ้มเคลิ้ม อ่า ไม่รู้ว่าฝันหรือเปล่าลูกชายตื่นร้องจะกินนมพอดีก็เลยชงนมแล้วก็นั่งถือขวดนมให้เขาซึ่งนอนอยู่ในเปลข้างเตียง ขณะที่คุณวันดีกำลังนั่งป้อนนมให้ลูกชายกินอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเปิดประตูดังแอดแล้วก็ปิดดังครูดครูดครูด แกก็หันไปมองที่ประตูทันที เห็นผู้ชายร่างใหญ่โตมหึมาตัวสูงกับติดเพดานผมหยิกหนวดเครารุงรัง ผิวดำคล้ำเสื้อไม่ใส่นุ่งอะไรก็มองไม่ถนัดเพราะมัวแต่มองหน้า เขาเดินตรงมายังเตียงที่ คุณวันดีนั่งอยู่ แล้วร่างนั้นก็นั่งลงบนเตียงข้างๆแก คุณวันดีแทบช็อกกับตัวสั่นปากสั่นแล้วร้องถามแกเป็นใครอะเข้ามาทำไม แกกลัวจนสุดขีดมือไม้สั่นแทบจะไม่กระดิกกระเดี้ย แต่ก็พยายามรวบรวมกำลังให้ต่อสู้กับความกลัว เอื้อมมือไปบิดปุ่มไขตะเกียงมาให้สว่างขึ้นจะดูหน้าให้ชัดๆแต่ร่างนั้นก็จับข้อมือวันดีไว้ไม่ยอมให้บิดตะเกียง ตอนนั้นแกจะช็อกตายให้ได้ ก็มองดูหิ้งพระที่อยู่เหนือหัวนอนข้างผนังในใจก็ท่องคำพระหมดไส้หมดพุงที่พอจะจำได้คาถาอะไรท่องหมดอ่ะ พลางในใจก็ภาวนาให้มันไปเร็วๆปากก็ยังถามไม่หยุดแกเป็นใครอะมาทำไม ร่างนั้นแสยะยิ้มเสร็จแล้วก็บอกข้ามาจากข้างบนมาทำไมอะ เขาใช้ให้มาบอกเองว่าอย่าอยู่ขวางทางเขา วันดีตัวสั่นพับพับพับพูดไม่ออกแล้ว ร่างนั้นก็เอนตัวลงนอนอยู่ข้างๆแกนั่นแหละจนกระทั่งเสียงไก่เริ่มขันหนูไล่กัดกันดังจี๊ดจี๊ดดังทั่วห้อง ร่างนั้นก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็พูดว่าข้าไปแล้วสว่างแล้ว เสร็จแล้วก็เดินตรงไปยังประตูแล้วประตูก็ปิดเสียงดังครืด ทันทีที่ประตูปิด วันดีเพ่นผึงไปที่ประตูทันทีเพื่อจะดูว่าใส่กลอนแล้วหรือยังแต่พอไปถึงประตูปรากฏว่ากลอนก็ยังใส่อยู่เรียบร้อย แกก็ขนลุกทันทีเอ๊ะ นี่มันอะไรกันประตูก็ยังใส่กลอนอยู่แล้วมันเข้ามาได้ยังไง พอนึกแค่นั้นก็สั่นขึ้นมาอีกแทบจะหยุดหายใจ อะไรมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาได้ยังไงก็คิดสับสนไปหมด ทำอะไรไม่ถูกไม่รู้ว่าฝันหรือจริงจนฟ้าสาง ตกลงเช้านั้นก็ไม่ได้ลุกขึ้นทำขนมน้ำร้อนก็ไม่ได้ต้ม เด็กลูกจ้างซึ่งนอนในห้องถัดไปมาเคาะประตูเรียกพอเห็นว่าสายแล้วแกยังไม่ลุกขึ้นน้าน้าไม่ทำหนมเหรอวันเนี้ย เออไม่ทำอะวันนี้หยุด แกยังคงนั่งตัวสั่นอยู่ในห้องไม่กล้าออกมา แปดโมงเช้าแล้วนายศิลป์กลับมาจากกรีดยางเห็นร้านปิดเงียบก็สงสัยก็ร้องเรียก อ้าว วันนี้ทำไมไม่ขายของอ่ะเป็นอะไรไปหรือเปล่าแกถึงได้ออกมาจากห้องตัวยังสั่นเป็นเจ้าเข้าอยู่ มาเล่าพี่พี่เมื่อคืนตอนพี่ไปแล้วมีใครก็ไม่รู้เข้ามาในห้อง เดี๋ยวแกก็เล่าเหตุการณ์ให้สามีฟังอ่า แกเป็นไข้ไม่สบายอยู่หลายเดือนปั้มปั้มเป๋อเป๋อพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง สามีก็พาไปหาพระให้รดน้ำมนต์แล้วก็พาไปหาหมอไสยศาสตร์ดูว่าไปเจอกับอะไร เขาก็บอกว่า คุณไปปลูกบ้านขวางทางเขาเขาก็มาเตือนให้ระวังว่าจะมีเรื่องเกิดขึ้นอีก อีกหลายเดือนต่อมาคืนนั้นขณะที่วันดีกำลังนอนหลับๆอยู่ ประมาณเที่ยงคืนได้สามีก็ปลุกอ่า อุ้ยพี่ปวดท้องอาจจะเข้าส้วมปวดก็ไปสิ ไปเป็นเพื่อนหน่อย วันดีกำลังง่วงก็ชักโมโห เอ๊ะแล้วทำไมเวลาออกไปกรีดยางตอนดึกๆไม่เห็นจะกลัว แต่ด้วยความรักก็ลุกขึ้นเดินตามไปเป็นเพื่อน พอเดินมาถึงห้องน้ำวันดีก็บอกว่าคิดเข้าไปเถอะเดี๋ยวจะนั่งรอที่หน้าห้องนี่แหละ มันเข้ามานั่งในห้องด้วยสิไม่ไม่กล้านั่ง ด้วยความรำคาญไม่อยากจะมากเรื่องก็ไม่ได้คิดอะไรเดินเข้าไปนั่งบนขอบอ่างน้ำซึ่ง ใส่สูบน้ำใส่ไว้เต็มปริ่มสามีก็เดินเข้ามาในห้องแต่แทนที่จะเดินไปนั่งส้วม กลับเดินตรงมาหาวันดียกมือแข็งแกร่งมาบีบคอวันดีอย่างแรงพร้อมกับกดลงมาในอ่างน้ำวันดีตกใจสุดขีดเพราะไม่ทันระวังตัวพลัดตกจมลงไปในอ่างน้ำ แกดิ้นสุดแรงแต่เขาก็ไม่ปล่อยก็ยิ่งบีบแรงขึ้นแรงขึ้นจนกระทั่งวันดีจะหมดแรงอยู่แล้วรวบรวมกำลังพร้อมกับนึกถึงหลวงพ่อสงฆ์ที่แขวนคออยู่ บอกว่าช่วยลูกด้วยพร้อมกับพลิกตัวสุดแรง จนกระทั่งมือที่บีบคอหลุดจากคอ เสร็จแล้ววันดีก็ดีดตัวลุกขึ้นทันทีปากก็ร้องลั่นนะ นี่พี่จะฆ่าฉันทำไมอ่ะ พอวันดีลุกขึ้นจากอ่างก็ได้เห็นนายศิลป์ล้มหงายหลังลงไปนอนแน่นิ่งนอนขวางอยู่หน้าห้องน้ำ แกก็เข้าไปเขย่าตัวนายศิลป์พี่ พี่พี่เป็นไรอ่ะ สักครู่ใหญ่ๆนายศิลป์เขาได้ลืมตาขึ้นพี่พี่เป็นไรอ่ะก็พี่นะสิจะฆ่าฉันน่ะ อ้าวฆ่าทำไมนายศิลป์จำไม่ได้ว่าทำอะไรลงไปแล้วก็มีอะไรเกิดขึ้น วันดีก็ต่อว่าเขาว่าเขาจะฆ่าเขาก็สาบานว่าเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็บอกว่าท่านน้องไม่เชื่อนะพี่จะฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้พร้อมกับหยิบปืนใต้หมอนขึ้นมาจะยิงตัวเอง วันดีก็แย่งปืนเอาไปเก็บเออเชื่อแล้วเชื่อแล้ว วันดีเจ็บระบมไปหมดทั้งตัวสามีก็นั่งป้อนข้าวให้กินเอาใจทุกอย่าง อ่า ก็เลยเชื่อว่าเขาไม่ได้คิดฆ่าจริงๆนายศิลป์ก็พาวันดีไปหาหมอไสยศาสตร์หมอก็บอกวิญญาณผีเข้าสิงเพราะว่าเรามาอยู่ขวางทางเดินเขาเขาก็ทำโทษ ขายบ้านนี้เถอะ มันดี พี่ดูดูแล้วมันมีแต่เรื่องไม่หยุดอะ ขายแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนแล้วพี่ของก็ขายดี ฉันไม่อยากขายอะ จนหลายเดือนต่อมาสามีก็กลายเป็นคนเงียบขรึมผิดปกติโมโหง่ายฉุนเฉียวหน้าดำคร่ำเครียดเหม่อลอยไม่สนใจลูกเมีย จนในที่สุดเขาก็หายออกจากบ้านไป พร้อมๆกับลูกจ้างในบ้านแล้วไม่กลับมาเลย วันดีอยู่บ้านนั้นได้ไม่นานก็บอกขายให้กับเฒ่าแก่สวนยางที่นั่นแล้วก็หอบลูกหอบเต้ากลับมาอยู่กับแม่ตามเดิม แล้วก็เลี้ยงลูกคนเดียวมาจนกระทั่งทุกวันนี้ และเดี๋ยวนี้ลูกๆทั้งสองก็โตกันหมดแล้วแต่ว่าวันดียังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของแกชนิดไม่มีวันลืม แม้ว่ามันจะผ่านมาถึงยี่สิบปีแล้ว เออ ทีนี้ขอจำจนวันตายเลยนะไม่ปลูกบ้านขวางทางผีอีกต่อไปเป็นอันขาด ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆอีกเรื่องหนึ่งครับ คุณอรุณเล่าว่าแม่แกตายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ต่างจังหวัด เสร็จแล้วแกกับน้องสาวก็นำศพแม่กลับไปยังหมู่บ้านเพื่อไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดในหมู่บ้าน วัดที่แม่ทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมมาตั้งแต่เกิด แม่แก่มากแล้วตอนที่เสียชีวิตอายุเกือบแปดสิบแล้ว คุณอรุณกับน้องสาวจ้างรถที่ข้างโรงพยาบาลบรรทุกศพมาฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยเทจากจากจากมาตลอดทาง น้องก็ นั่งอยู่ กับคุณอรุณทางท้ายรถ แล้วก็น้องสาวต้องโยนเหรียญลงไปบนถนนเขาบอกว่าซื้อทาง พร้อมทั้งคอยบอกแม่เวลาที่รถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เพื่อวิญญาณแม่จะได้ไม่หลงทาง ศพแม่เนี่ยนอนเหยียดยาวอยู่กลางรถกระบะฝนก็สาดรถก็เก่า คุณอรุณต้องใช้ร่มบังน้ำฝนที่สาดเข้ามาในรถแล้วก็เปียกใบหน้าของแม่ น้องสาวก็โยนเงินซื้อทางแล้วก็คอยบอกทางแม่จนกระทั่งถึงวัด เย็นนั้นก็อาบน้ำศพแม่แล้วก็สัปเหร่อก็นำศพแม่ลงนอนในโลง กลางคืนก็มีพระสวดอภิธรรมเพื่อนบ้านก็มากันเต็มศาลา นับว่าเป็นวันที่วุ่นวายที่สุดสำหรับสองพี่น้องนี่จริงๆแล้วก็วุ่นกันมาตั้งแต่แม่เข้าโรงพยาบาลแล้ว ก็ผลัดกันเฝ้าไข้แม่คนหนึ่งจะต้องนอนเฝ้ากลางคืนและกลางวันก็ต้องมีอีกคนหนึ่งอยู่ น้องสาวทำงานกลางวันก็ไม่มีเวลา ก็มาเฝ้าแม่กลางคืนเช้าก็ไปทำงาน ส่วน คุณอรุณก็เฝ้าแม่ตอนกลางวัน ลาพักร้อนมาสัปดาห์กว่าๆที่หมุนเวียนกันอยู่อย่างเนี้ยอ่อนเพลียกันมาก แม่ไม่รู้สึกตัวตั้งแต่เย็นวานนี้เสร็จแล้วก็มาสิ้นลมเมื่อราวๆสิบโมงเช้า เสร็จแล้วคุณอรุณก็รีบโทรบอกน้องสาวให้มาที่โรงพยาบาลด่วน พอกลับมาจากวัดในคืนนั้นน้องสาวก็เล่าให้ฟัง ว่านั่งทำงานอยู่ก็ได้ยินเสียงแม่กระซิบเรียกที่ข้างหูก็ถึงกับสะดุ้ง เหลียวมองหาแม่ก็นึกไปว่าแม่มาหาที่ทำงาน คุณอรุณก็ถามน้องว่าได้ยินเสียงตอนกี่โมง เธอก็บอกว่าก่อนที่ คุณอรุณจะโทรบอกอึดใจเดียว ทำเอาคุณอรุณเนี่ยขนลุกสู้ก็คิดว่าแม่ต้องไปหาน้องสาวแน่ๆเสร็จแล้วก็เล่าให้น้องฟังบ้างว่าเมื่อคืนเนี่ย ตอนที่อยู่ที่บ้านเดินผ่านม้านั่งยาวๆตรงที่แม่เคยนั่งตอนกลางวัน แกได้ยินเสียงแม่เรียกก็หันไปมองหาก็ไม่เห็นใครเลยเสร็จแล้วก็ขนลุก น้องได้ฟังก็มีสีหน้าหวาดกลัว ก็บอกว่าวิญญาณแม่อาจจะกลับมาที่บ้านเมื่อคืนนี้ คุณอรุณก็แย้งว่าแม่ยังไม่ตายวิญญาณจะมาบ้านได้ยังไง น้องก็ให้เหตุผลว่าก็เหมือนกับเจตพูดออกจากร่างกายคนในยามที่คนนั้นนอนหลับสนิท แม่ก็ต้องหลับสนิทเพราะแม่ไม่รู้สึกตัวอะไรเลย คุณอรุณก็ต้องยอมรับว่าที่น้องพูดก็มีเหตุผลน่าเชื่อว่าจะเป็นไปได้ คืนนั้นแม้จะอ่อนเพลียมากแต่ว่าน้องนอนไม่หลับ ลุกออกมานั่งหน้าบันไดในความมืด เสร็จแล้วน้องก็ได้ยินเสียงแม่แว่วแว่วน้องก็มองไปในความมืดที่ตรงทางเดินที่ทอดมาจากถนนหน้าบ้าน พลันน้องสาวก็ขนลุกสู้เพราะเธอเห็นใครคนหนึ่งเดินมาตะคุ่มตะคุ่ม นึกทีแรกนึกว่าเป็นคนร้ายก็นิ่งเงียบรอดู แต่พร้อมที่จะเผ่นหนีเข้าข้างในบ้านอยู่ตลอดเวลา ร่างตะคุ่มดำๆนั้นเดินมาเรื่อยๆจนถึงตีนบันไดน้องก็รู้สึกว่านั่นไม่ใช่คนร้าย แล้วก็ไม่ใช่ใครอื่นนะหากจะเป็นแม่ แม่มาหยุดยืนตรงตีนบันไดอึดใจหนึ่งแล้วร่างดำๆก็หายไป น้องตกใจร้องเรียกแม่ออกมา คุณอรุณได้ยินก็สะดุ้งตื่นรีบออกมาดู ก็พบว่าน้องสาวกำลังนั่งร้องไห้อยู่สะอึกสะอื้นไม่หยุดน้ำตาไหลเปียกหน้า ถามว่าเป็นอะไรก็พูดไม่ได้เล่าไม่รู้เรื่องต้องรอตั้งนานกว่าจะเรียกสติสัมปชัญญะกลับคืนมาได้ เมื่อฟังน้องสาวเล่า คุณอรุณก็คิดว่าแม่กลับมาที่บ้าน แม่คงจะรู้ตัวแล้วว่าแม่ตายไปแล้ว คุณอรุณรู้ว่าแม่เป็นห่วงน้องสาวมากเพราะว่าเธอยังไม่ได้แต่งงาน เริ่มเริ่มจะมีแฟนแต่แฟนก็นิสัยไม่ค่อยจะดีกินเหล้าเก่งซิ่งมอเตอร์ไซค์ ทำงานดีแต่ไม่ค่อยอยากจะทำ จะโดนไล่ออกเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยแถมอายุของเขาก็ยังน้อยกว่าน้องอีกตั้งเกือบสิบปี แม่ก็ไม่อยากให้น้องคบหากับคนคนนี้จะเตือนอยู่บ่อยๆน้องสาวก็บอกว่าขอดูเขาอีกหน่อย อ่ะ คุณอรุณบอกว่าถ้าถามว่าอยากจะได้หมอนี่เป็นน้องเขยไหม ตอบได้เลยว่าไม่อยาก ถ้าเลือกได้นะก็ไม่อยากให้น้องไปข้องเกี่ยวกับเขาเลย มองเห็นอนาคตว่าน้องจะต้องน้ำตาตกเพราะเขา คุณอรุณก็เคยคุยกับน้องเรื่องนี้บอกน้องว่าแม่เป็นห่วงเรื่องนี้มาก ถ้าจะให้แม่นอนตายตาหลับเธอจะต้องตัดสินใจให้เด็ดขาดลงไป น้องก็บอกว่าเธอโทรไปบอกเขาแล้วว่าแม่เสียเขายังไม่โผล่มาเลย น้องสาวเข้านอนในห้อง คุณอรุณก็เหมือนกัน ก็ได้ยินเสียงหมาแถวแถวบ้านหอนกันโหยหวนเย็นเยือกเข้าไปถึงหัวใจ หมานี่มันช่างแสนรู้จริงๆคืนก่อนๆทำไมมันไม่หอนกันก็ไม่รู้ น้าเล็กน้องสาวของแม่มาจากต่างจังหวัดมาจากพิษณุโลก เล่าว่าแม่ไปหาที่บ้านเมื่อค่ำวันวาน นั่งล้างถ้วยชามอยู่หลังบ้านได้ยินเสียงเรียกชื่อจำได้แม่นเลยว่าเป็นเสียงของแม่ เหลียวมองข้างหลังขนลุกเกลียวเลยเพราะไม่เห็นใครเลย ก็นึกว่าแม่ต้องไปหาแน่ๆเลยก็เลยพูดเสียงพอได้ยินว่า พรุ่งนี้เช้าจะรีบไปแล้วพี่วันนี้ไปไม่ทัน น้าเล็กเล่าว่าตอนเด็กๆแม่เป็นคนกลัวผีมากไม่กล้าเล่นซ่อนแอบตอนกลางคืนเพราะว่ากลัวผีจะจับตัวไป ก็เลยทำให้น้าพลอยกลัวไปด้วย มืดและไม่กล้าอยู่คนเดียวไม่กล้าอยู่ห่างพวกผู้ใหญ่เข้ามุ้งนอนก็ต้องเข้าพร้อมกัน ตกลงน้าเล็กก็นอนค้างที่บ้านค้นรูปเก่าๆออกมาดูกัน น้าเล็กเล่าว่าคนสมัยก่อนเขาไม่ค่อยถ่ายรูปกันเพราะกลัวอายุสั้น แม่ก็กลัวก็เลยไม่ค่อยถ่ายรูป เมื่อเผาศพแม่แล้วน้าเล็กก็เดินทางกลับ ไปถึงบ้านแล้วโทรมาเล่าว่ามีเหตุไม่ปกติ ตอนนั่งรถงีบหลับ ฝันว่าแม่นั่งรถไปด้วย น้าเล็กถามแม่ว่าจะไปไหนแม่ก็บอกว่าจะไปส่งให้ถึงบ้าน แล้วก็พอดีรถโดยสารที่นั่งไปนั้นเกิดอุบัติเหตุคนอื่นก็หัวแตกฟันหักขาหักได้รับบาดเจ็บเลือดตกยางออก แต่ว่าน้าเล็กไม่เป็นอะไรเลย น้าคิดว่าแม่คงจะช่วยปกป้องคุ้มครองให้ปลอดภัย แล้วที่สำคัญตอนที่น้าช่วยพยุงคนเจ็บเข้าไปในโรงพยาบาล นางพยาบาลคนหนึ่งเห็นคนแก่ๆยายแก่ๆมากับน้าด้วย ทั้งที่จริงๆแล้วไม่มีใครมาเลยแล้วก็ไม่มีใครแก่เลยคนเจ็บที่น้าพยุงให้นั้นก็ยังสาว นางพยาบาลยืนยันว่ามียายแก่เดินตามมาข้างหลังด้วย น้าเล่าแล้วก็ขนลุก บอกกับคุณอรุณคุณอรุณก็ขนลุกเกลียวขึ้นมาเหมือนกัน เมื่อทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณอรุณก็กลับ กรุงเทพมาทำงานที่ลาไปซะหลายวัน ตามปกติวันเสาร์อาทิตย์ แกก็จะไปออกกำลังตอนเช้าๆที่สนามในหมู่บ้าน เช้าวันนั้นแกก็ไปออกกำลังมันก็แปลกมาก ระหว่างที่แกเดินออกกำลังอยู่ก็รู้สึกว่าลมเย็นๆพัดหมุนวนอยู่รอบๆตัว ทำเอาแกขนลุกหนาวสั่นอย่างประหลาดแกมองหาต้นเหตุของลมหมุนวนก็ไม่เจอนะ ก็นึกได้อย่างเดียวเท่านั้นก็คือแม่ เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์ยอดพบกันใหม่วันต่อไปครับสวัสดีครับ